BUS ครับยังไงครับ
ครับผม
สวัสดีครับกับงานวันนี้ก่อนกับงานวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
สนุกมาก ครับใช่ครับเพราะว่าวันนี้เราได้มา outdoor ครับ ใช่แบบว่าเป็นบรรยากาศที่เอาจริงๆเปอร์อะไรท้ายตัวเปอร์ก่อนแล้วกันเปอร์ไม่เคยมาร้องเพลงเนี่ยที่ outdoor มาก่อนอันนี้ถือว่าเป็นงานแรกที่เปอร์ได้มาร้องเพลง outdoor ครับ ใช่ก็สนุกสนุกมาก
โชว์เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะกับเสียงกรี๊ดของแฟนคลับที่มาให้กำลังใจเรา
รู้สึกดีใจครับ
ลานเลย
รู้สึกดีใจที่มีคนรักเรามากขนาดนี้แบบตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าคนจะมาแบบทุ่มเทกันมา แล้วก็มาให้กำลังใจเรากันเยอะขนาดนี้ครับแล้วก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับมา
แต่ทุกครั้งไม่ว่าเราไปโชว์ที่ไหนไปออกงานที่ไหนแฟนคลับตามไปเหนียวแน่นมาก ความรู้สึกเราเป็นไงครับกับการสนับสนุน support ของพวกเขา
ก็รู้สึกอยากขอบคุณครับแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ support เราตลอด ไม่ว่าเราจะเริ่มงานกี่โมงเขาก็จะมารอเราก่อนที่งานจะเริ่มอีก ซึ่งแบบเอาจริงๆก็อยากขอบคุณขอบคุณมากๆครับ แล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจรับความเปล่งประกายที่ได้รับมาครับก็คือ BUSBecauseofyouishine ครับ ใช่
อ่ะถ้าพูดถึงมาแล้วก็ถามถึงชื่อวงเลยครับ
ครับผม
เดบิวต์ชื่อวงเลยครับ BUS มายังไง
อ่า
มันมาจากคอนเซปต์ของเราก็คือ because of you I shine ครับพอดีว่าจากการที่ผ่านรายการมาเราก็เห็นว่าเวลาเราอยู่บน stage เรารู้สึกเวลามีคนดูเรารู้สึกเราจะเปล่งประกายมากขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบกับคอนเซปต์ที่ว่าเป็น because of you I shine ครับแล้วก็มันก็เลยย่อเป็น 3 คำคำว่า BUS
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์นี้ใครช่วยกันคิดครับ
อ๋อเป็นการช่วยกันคิดแบบทุกคนช่วยกันระดมสมองสุดๆครับ
ใช้เวลานานไม่จะได้ออกมาเป็นคำนี้
โหต้องบอกว่า
นาน
นานมากครับ
ถึงเช้าหลายวัน
เราซ้อมเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนั่งคุยเรื่องแบบชื่อวงอะไรอย่างเงี้ยถกกันไปถกกันมาแต่ว่ามันเหมือนแบบไม่ว่าจะไปชื่อไหนแต่ว่าหมายถึงว่าทุกคนมี direction เดียวกันก็คือ because
of you I shine
อ่าฮะ
คือต้องบอกว่าเราคุยกันนานมากประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆที่เรานั่งคุยแต่เรื่องชื่อวงแล้วคุยถึงเช้าทุกวันครับ แล้วก็ในบอร์ดในบ้านเราจะมีบอร์ดแบบชื่อวงแบบเต็มมีเป็นร้อยชื่อ แต่สุดท้ายแล้ว BUS วนมาหาเราครับ
อ่า
ใช่ครับ
BUS มันต้องมาแล้ว
ใช่แล้วครับ BUS เข้ามาแล้วครับ
ต้องถึงขั้นลงคะแนนเสียงกันเลยไหมฮะว่าชื่อวงต้องใช้ชื่อไหนดี
ตอนแรกก็มีแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นการเห็นตรงร่วมกันว่าชื่อนี้เหมาะกับพวกเราที่สุดแล้วครับ
ก่อนได้ชื่อนี้มีการถกเถียงกันก่อนไหมคะ
ว่าแบบมันมีแบบ top three ชื่อแบบสามชื่อ
ชื่ออะไรเงี้ย
ไหม
มีอยู่แล้วฮะ เพราะว่าในไวท์บอร์ดในบ้าน789 Home ก็ทุกคนก็จะแบบมาเขียนชื่อที่ตัวเองอยากเสนอมาใช่ไหมฮะแล้วพอไปเรื่อยๆก็แบบชื่อมันก็สะสมไปทุกๆคืนทุกๆคืนจนก็จะมีบางวันที่เรามาสรุปว่าแบบอ่ะเรามีประมาณแบบประมาณ100กว่าชื่อแล้วเรามาดูกันว่าใครชอบอันไหนมากที่สุดก็ BUS ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แล้วก็ BUS ก็เป็นหนึ่งในนั้นมาจนถึงวันนี้นะ
แล้วในห้าคนชื่อเรามีเข้ารอบไหม
ไม่ถึงแล้วนะฮะ
หมายชื่อเราเสนอไปหรือตกรอบ
ทั้งห้า
เขาบอกผมยืนหยัด
อ๋อ
ยืนหยัด BUS ครับผมยืนหยัด
ยืนหยัดเรื่องนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่
เราเข้ารอบไหมชื่อเรา
เอเข้ารอบเอ
สรุปก็คือทุกคนยืนหยัด BUS หมดเลยครับ
ใช่
แล้วพอจริงๆพอมันเป็นแล้วโปรเจกต์ต่อไปของ BUS คือยังไงต้องมีท่าไหมหรือว่าจะต้องยังไงพูดพร้อมกันหรือยังไงมัน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวพวกเราก็จะต้องตกลงกันแล้วก็คิดต่อไปครับ เพราะว่าพวกผมไม่ได้อยากทำอย่างเช่นผมพูดถึงท่าก่อนละกัน เพราะว่าปกติศิลปินไอดอลกลุ่มเขาจะมีท่าในการ greeting แนะนำตัวใช่ไหมครับ เช่นแบบStray Kids อย่างเงี้ยเขาก็จะมีอย่างงี้ แต่ว่าเดี๋ยวพวกผมก็ยังอยากจะใช้เวลามากกว่านี้เพื่อคิดท่าที่เหมาะสมกับพวกเราได้มากที่สุดก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พวกเราก็ยังได้แบบมีแยกย้ายออกไปออกงานที่นี่ที่นู่นบ้าง แบบตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยขนาดนั้น ก็อยากจะมีเวลา 12 คนมานั่งคุยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อจะได้ถก
เรามีวันเดบิวต์แล้วเรายังไม่ได้รวมตัวกัน
เออ
เราใกล้จะวันเดบิวต์แล้วยังไม่ได้มารวมกันเลย
แล้ว
ขบวนการเพลงเดบิวต์เหรอครับ
ที่จะต้องทำที่จะออกมาให้ทันวันเดบิวต์
วันที่6นะคะ
อืม
ก็มันอยู่ในกระบวนการครับ เพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ใกล้ใกล้ได้ดูแล้วใกล้ได้ดูแล้วนิดเดียวเพราะว่า
ยังเป็นไปตามแผน
วันที่6ครับ วันที่6ทุกคนก็จะได้ดูกันแล้วครับ
วันที่ 6 จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่างครับ
ใช่
แม้เราจะแยกกันไปไหนหรือว่าอะไร
เพลงดี
ไม่ได้
เอาไม่งั้นไม่สั่งต้องแก้ๆนี่กระบวนการมันไปถึงไหนแล้ว
คือตอนนี้ทุกอย่างพร้อม
ทุกอย่างอยู่ใน
สำหรับ
ตามที่พี่ยงวางไว้แต่แรกครับพี่ยงวางไว้แล้วก็ยัง
ตาม plan ตาม plan
ครับ
ชื่อเพลงเข้ามาได้หรือยังก่อน
อ๋อ ชื่อเพลงเหรอครับ
ได้แล้วซีแหม
โอ้
หน้าเราไม่เลิ่กลั่กกันเลยอะ อะไรดูหน้าเราไม่แบบเลิ่กลั่กเลยหน้าเราดู
ผมเพื่อนๆ train มาดีครับ เพราะว่าผมเป็น main spoil แห่งกลุ่ม แต่ว่าคือทุกคนก็ขอบคุณมากนะเปอร์ขอบคุณมากจังขอบคุณมากเอขอบคุณมากพีมที่แบบ answer ตอบแทนผมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลุดออกไปบ้าง
ครับผม
ชื่อเพลงชื่อว่า
รอลุ้นนะฮะรอลุ้นนิดเดียวนิดเดียว
รอลุ้นฮะ
อีกนิดเดียวครับจะถึงแล้ว
ชื่อแฟนคลับมาก่อน
ชื่อ
เอางี้ชื่อแฟนคลับอยากให้แฟนคลับทุกคนนะฮะลองพิมพ์มาแบบมาให้พวกเราดูก็ได้ว่าแบบอยากให้ชื่อกันว่าอะไรอะไรเงี้ย
เราต้องการ choice ในการถกครับ
ครับผมอาจจะเหมือนวงรุ่นพี่ของพวกเราก็ได้วง Mix Fruit ที่เขาให้แฟนคลับโหวตกันในแอปพลิเคชัน Catch Up กันนะก็ผมรู้สึกว่าอันนั้นก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่พวกเราใช้ แต่ว่าอยากจะให้แฟนคลับมีส่วนร่วมในการคิดชื่อด้อมของพวกเราด้วย
เริ่มมีคนส่งไปบ้างหรือยัง
มีครับ
มันไม่กด
เรื่อยๆนะฮะ
มันไม่น่าจะร้อยชื่อแต่เหมือนที่เราคิดชื่อวงนะ
ผมชอบอ่านอยู่แล้วฮะ
ใช่
คือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
มีชื่อเข้าตาบ้างหรือยังที่เขา list กันมา
ผมมันมีแล้วผมมีแล้วผมมีแล้ว
มีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปถกเถียงกันอีก
ต้องถกกันอีกเพราะว่าเรา
เรามี12คนครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มี11ชีวิตอยู่กับเรา
เราจะใช้วิธียังไงดีคะ
ด้อมหรือว่ายังไง
หมายถึงเลือกชื่อด้อมใช่ไหมครับ ก็อย่าง ก็อาจจะเป็นวิธีที่ผมบอกว่าให้แฟนคลับโหวตหรือว่าอาจจะเป็นที่พวกเรานั่งตกลงกันถึงแบบตีสี่ตีห้าเหมือนเดิม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
สิ่งที่ดีที่สุด
ครับผม
ใช่ครับ
ถามถึงเพลงอีกทีหนึ่งแนวเพลงจะเป็นแนวไหนยังไงฮะสำหรับเพลงเดบิวต์ของพวกเรา
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แนวนอน
แนวนอน
แนวตั้งแนวนอน
ก็ได้
เฮ้ย
ใน YouTube
สุดยอดมาก ซื้อมากวัสุพล
จะมีคอนเซปต์ความ dance หรือว่า perform ของ BUS อยู่ไหมครับ
ให้เพื่อนตอบดีกว่าครับ ผมกลัวหลุดผมกลัวหลุด
แต่พี่อยากฟังอะไร
เอมา
เลยเหรอครับ
เพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันน่าจะได้อะไรเยอะเพราะว่าทุกคนจะปิดปากหมดแล้วเนี่ยนิ่งๆเลย
ที่เอเอนี่เอนี่
คิดว่าพี่ยงไม่ได้
ผมงั้นผมขอบอกอะไรก่อน AA อ่ะ ถ้าพี่ๆคิดว่า AA อ่ะเขาจะหลุดอ่ะเขาเป็นคนสุดท้ายที่จะหลุดนะอันนี้ผมบอกก่อนเขาเป็นคนที่แบบ keep
ง่ายครับ
secret ได้ดีที่สุดแล้ว
เอพูดบ้างเอพูดบ้าง
คอนเซ็ปต์วงของเราที่จะเดบิวต์วันนั้นคือเป็นยังไง เอากระชับกระชับหรือว่าเป็นปริศนามานิดนึง
จริงๆคอนเซ็ปต์ของพวกเราก็ยังไม่ออกมาแต่ว่า วันเนี้ย เราเพิ่งปล่อย แบบว่ารูป teaser รูป
ใช่ ซึ่ง
เขาเรียกว่า hint
ของแต่ละคน
leak เป็นรูป leak
ซึ่งในรูปนั้นเราก็อาจจะเห็นแบบว่า leak นิดนึงของ character ของคอนเซ็ปต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนไปติดตาม
ซึ่ง
ติดตามได้
หลายๆคนก็แบบ
มันก็จะมีความใกล้เคียงกับคอนเซ็ปต์เพลงของเรา
วันนี้เราไม่น่าจะได้อะไร
จริงๆมันมีความตื่นเต้นมากแค่ไหนมันใกล้จะวันเป็นเดบิวต์เป็นศิลปินคำว่าศิลปินเต็มตัวแล้วทุกคนแต่ละคนเตรียมตัวแค่ไหน
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากใช่
ตามไม่ลงเอ้ย
คือทุกวันนี้เราเวลาของพวกเราตอนหลังเลิกเรียนหรือว่าเวลาว่างพวกเราคือซ้อมครับใช่
ใช่หมดเลย
ใช้เวลาร่วมกันใช่ครับ เพื่อทุกคนครับ
แต่เราก็มีโอกาสได้ไปปลดปล่อยความเครียดบนเวทีคอนเสิร์ตของบิวกิ้นมาแล้วนะ
อันนั้นก็เป็นหนึ่งในงานเซอร์ไพรส์ของพวกเรานะ
ประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ความสนุกของเรา
เป็นไงฮะกับครั้งแรกนะฮะบนเวที ใน Impact Arena
Impact Arena
โอ้โห
เหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วเราก็ได้แบบเหมือนเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ขึ้น Impact อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผมว่ามันเป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่ายๆ แต่ว่าพวกเราได้ขึ้นก็รู้สึกโชคดีแล้วก็รู้สึกว่าสนุกครับ enjoy แบบดีไปได้ไปจอยกับพี่เขา
คือพอพวกผมได้มีคอนเสิร์ต Time Capsule ของตัวเองที่ Thunderdome แล้วก็เหมือนแบบ ได้ลิ้มรสชาติของคอนเสิร์ตมาแล้วระดับหนึ่ง แต่พอพี่กินได้ชวนพวกเราไปเป็น guest ใน Tempo Concert ของพี่กินเนาะมันแบบมันเป็นอีกเลเวลอะแล้วแบบทุกๆอย่าง ผมว่าไม่มีใครสามารถแบบจินตนาการ เสียงกรี๊ดแบบความกระหึ่มว่าแบบมันจะเยอะขนาดไหนได้เลยเพราะแบบคือมันต้องไปอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ถึงจะแบบรู้สึก แบบ ได้จริง ๆอ่ะมันรู้สึกถึงข้างในเลยอ่ะแล้วแบบมันเป็นประสบการณ์ที่พวกผมสักวันหนึ่งก็อยากจะ มีคอนเสิร์ตของตัวเองที่จัดที่แบบ location ใหญ่ ๆ แบบนั้นบ้างครับ แต่ว่าก็ขอบคุณพี่กินจริงๆที่ชวนพวกเราไป
ขอบคุณมาก
ทั้งสองวันบรรยากาศเป็นไงฮะกับการ perform ของเราบนเวที
สนุกครับสนุก
ปล่อยจอยมาก
ปล่อยจอยมาก
จอยเลยเหรอปล่อยจอยเลยไหม
รู้สึกว่าทุกคนก็ enjoy กับเราแล้วเราก็ enjoy กับทุกคนครับรู้สึกสนุกมากเลยครับ
รู้สึกว่าเราขึ้นแท่นเป็นแบบว่าน้องน้องที่รักของ
อันนี้ก็เป็นไปได้สูงที่เราจะเป็นน้องรักพี่กินนะ
ต้องสัมภาษณ์พี่กิน
ต้องสัมภาษณ์พี่กินนะฮะ
แต่ผมคิดว่าเราก็น่าจะเป็นนะดูจาก
แต่ว่าเราลูกเราพี่ยง
ถึง
พี่กินเนี่ย
ยังไงก็เห็นเราแข่งเป็นลูกรักพี่ยงกันเหลือเกินนะพี่กินทั้งเรา
ครับใช่ครับ
พวกเราเนี่ย
ใช่ครับ
แต่พวกเราลูกรักกว่าครับครับ
เรานอนบ้านเดียวกับเขาครับ
ครับผม
น้องสาวเนาะของเราเรามีความรักแบบ
ครับ อ๋อ ก็น้องสาวเขาก็มีแผนแจ้งไว้เหมือนกันแล้ว ใช่ ก็เร็วๆนี้เหมือนกันครับ ประมาณน่าจะเดือนนี้ครับ ใช่ ส่วนพวกเราเดือนหน้าครับ ก็อยากให้ติดตามทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็ทุกคนครับ อยากให้ติดตามทุกคน
ครับผมฝาก Baby Monster ด้วยนะครับ
ครับผม
แม่เราตื่นเต้นมากแค่ไหนที่พี่น้องจะเดบิวต์เดือนต่อเดือนติดกันเลย
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าตอนช่วงนั้นเป็นช่วงวันเกิดแม่เปอร์แม่เปอร์แบบ นั่งพูดกับเปอร์ทุกวันว่าแบบอะไรนะ แบบเหมือนแบบวันก่อนก่อนวันเกิดมามีก็เป็นเทนนี่อะไรเงี้ย แล้วก็หลังวันเกิดมามีเป็นคอปเปอร์เขาก็จะแบบภูมิใจของเขาอะครับ
เราให้กำลังใจน้องเรายังไงบ้าง
ครับ
ให้กำลังใจน้องเรายังไงบ้าง
เออก็เอาจริง video call ทุกวันครับ แบบว่าแม่จะชอบโทรหาน้องทุกทุกทุกวันเลยทุกวันจริงๆ แล้วก็เปอร์ก็จะเข้าไปกวนน้อง แล้วก็คุยกันให้กำลังใจกัน ตามภาษาพี่น้องทั่วไปครับ
น้องเขาอวยพรเรายังไงบ้าง เราเดบิวต์ต่อจากน้อง
น้องก็เอาจริงๆเราเป็นพี่น้องที่แบบสายแบบสายสนิทกันสนิทกัน
สายสนิท
ปากแข็งปากแข็ง
ปากแข็งเราเป็นคนแบบปากแข็งซึ่งกันและกัน เราก็เลยไอ้ moment แบบหวานๆซึ้งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้บ่อยมาก แต่ว่าจะมีในช่วงเวลาที่สำคัญครับ
อาถามน้องซิดาวเด่นจตุรมิตรเรา
ครับ
ยังไงซิ
ผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมเพราะว่าเหมือนแบบตอนแรกผมก็ซ้อมอย่างเดียวอะไรอย่างงี้แต่ว่าเหมือนแบบพอมันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนแล้วมันแบบเป็นกิจกรรมใหญ่มากโรงเรียนถ้าคือผมอยู่สวนกุหลาบถ้าผมไม่ได้ไปผมก็รู้สึกไม่รู้สึกถึงเลือดชมพูฟ้าเท่าไหร่ไง
อ่า
ผมก็เลยต้องไปหน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าจตุรมิตรครั้งที่30เนี่ยผมก็อยากแบบเป็นส่วนหนึ่งในงาน
แต่คลิปเรานี่คือแบบว่าเต็ม TikTok
ครับขอบคุณทุกคนที่มาแซวมากดไลค์คลิปที่ผมแบบเดินใส่ชุดนักเรียนครับก็ชอบชอบชอบถ้าสมมติชอบก็มาดูผมใส่ชุดแบบที่เป็นศิลปินบ้างก็ได้
นี่
เขาบอกว่าสวนกุหลาบจะได้แชมป์เพราะว่ามีพี
อ๋ออันนี้ผมว่าก็เขาก็น่าจะชอบของเขาแหละครับแต่ว่าหมายถึงว่าก็อยากให้ส่งกำลังใจเชียร์แบบทีมนักกีฬาสวนกุหลาบเลยเพราะว่าก็ในนั้นก็เป็นเพื่อนผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตั้งใจซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคอาบัสฝากค่ะให้แฟนๆมาเจอเรา
วันเดบิวต์ที่จะได้เห็น
เอไหมเอฝาก
ก็วันที่6ธันวานี้ฝากทุกคนมาดูเราเดบิวต์ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กลับมากันเยอะเลย
ต้องเตรียมอะไรมาบ้างไหม
เตรียมพัดลม
พัดลมมาโอเค
ครับผม
ครับผมเตรียมใจมาด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ